คำเตือนนะครับสำหรับเอ่อ episode นี้นะครับหรือเทปวันนี้เนี่ยเราเอ่อ สิ่งที่เราจะพูดถึงนะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะส่งเสริมนะครับให้ท่านผู้ฟังนะครับเอ่อมีความ กระตุ้นอยากจะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับแต่ว่าเป็นการให้ความรู้นะครับหลักๆของเรานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเกริ่นมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย เอ่อ เรื่องที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือ เรื่องของการดื่มนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ฟังไปเข้าผับนะครับหลายครั้งนะครับเมื่อเวลาเราได้ยินว่าคำว่าผับนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดเป็นคนไทยโดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าการเข้าผับ นะครับหรือเข้าบาร์เนี่ยก็คือต้องไปดื่มต้องไปกินนะครับต้องไปเมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณใช้ชีวิตอยู่ในประเทศอังกฤษนะครับหรือต่างประเทศในบางที่นะครับการเข้าผับ นะครับไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะเข้าไปเมาโดยเสมอไปนะครับ ผับของเมืองนอกเนี่ยจะเปิดประมาณตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามีขายอาหารเช้าด้วยนะครับก็เหมือนร้านอาหารทั่วไปครับเพียงแต่ว่ามันก็จะมีบาร์ตั้งขึ้นมานะครับแล้วก็มี เอ่อเครื่องดื่มมากมายอยู่หลังบาร์มีบาร์เทนเดอร์หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า barkeep นะครับถ้า เอ่อบาร์เทนเดอร์นั่นแหละ barkeep ก็คือพนักงานที่เขาจะดูแลเรานะครับเขาจะอยู่หลังบาร์เนี่ยนะครับก็จะคอยบริการเครื่องดื่มนะครับให้กับ ลูกค้านะครับนี่คือ barkeep นะครับคำศัพท์ตัวแรกของวันนี้เลยแล้วกันเนาะเข้าไปก็จะเจอนะครับแต่ก่อนที่เราจะผ่าน เอ่อเข้าไปเนี่ยเราก็จะเจอกับ bouncers นะครับ bouncer เป็นสแลงนะครับที่พูดถึง พนักงานที่อยู่หน้าประตูนะครับจะทำหน้าที่ในการที่จะตรวจดูแล้วว่าเราเหมาะสมจะเข้าไปไหมนะครับการเข้าผับเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะแต่งตัวเมืองนอกเนี่ย ไม่ไม่ใช่ว่าคุณจะแต่งตัวอะไรเข้าไปมันก็ ไม่ได้นะมันก็ต้องมีความสุภาพนะครับมันต้องมีความเป็นเกือบเกือบจะ formal นิดหนึ่งนะครับเกือบจะเรียบร้อยนะครับคราวนี้เข้าไปเนี่ยไม่ใช่ดื่มอย่างเดียวนะครับแต่ว่าไปกินข้าวได้มีอาหารเป็นเซตขายนะครับอาหารเซตเดียวก็มีกับเครื่องดื่มก็มีเครื่องดื่มคู่กับ อ่า non แอลกอฮอล์นะหรือบางครั้งก็เสิร์ฟคู่กับเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์นะครับเพราะที่นั่นอย่าลืมว่าเอ่อเขาไม่ได้กำหนดเวลาในการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แบบบ้านเรานะครับอย่างผมเองเนี่ยประสบการณ์ตอนที่สอบวันสุดท้ายนะครับก็ สอบสอบจบนะครับในการเรียนปริญญาเอกเนี่ยมันเครียดนะครับระหว่างที่เราสอบปุ๊บอีกหนึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งเนี่ยเราจะรู้ผลนะครับผู้ที่จะมานั่งอยู่ข้างๆเราเป็น support ให้กับเราก็คือท่านอาจารย์ที่ปรึกษาหรือ supervisors เนี่ยนะครับก็จะมานั่งอยู่กับเราในการรอผลหลังจากเราสอบเสร็จ นะครับอันนี้อย่างประสบการณ์ของผมก็คือเวลาสัก สิบเอ็ดโมงเนี่ยท่านอาจารย์ที่ปรึกษาของผมก็จะชวนว่าเห็นเราเครียดนะครับการที่เราจะไปแค่ดื่มกาแฟนะครับถ้าเกิดเราเป็น คนที่เราดื่มได้นะวัฒนธรรมเขาก็คือการดื่มนะครับ เขาก็จะชวนเราไป ดื่มเลยนะครับเพื่อสงบจิตสงบใจเราแต่ไม่ได้การดื่มที่นั่นเนี่ยเขาดื่มอย่างมีสตินะครับไม่ได้ในเวลากลางวันนะครับหรือในเวลาที่มันสมควรที่จะยังจะต้องทำงานยังจะต้องมีอะไรทำอยู่เนี่ยเขาจะไม่ได้ดื่มแบบ wasted wasted ก็คือการดื่มแบบเมาไปเลยนะเออ แบบไร้สติไปนะครับอันนี้ก็เพื่อที่จะทำให้ สภาพจิตใจมันชุ่มชื่นขึ้นนะครับ คราวนี้เนี่ยอาจย้อนกลับไปนะครับเราผ่าน bouncer เราไปเจอ barkeep นะครับ สิ่งที่เขาจะถามเราก็สิ่งแรกนะครับเราอย่าไปโบกไม้โบกมือว่าเราจะกินนั่นกินนี่นะครับมารยาทในการที่เราจะไปดื่มในผับหรือไปสั่งอาหารตรงบาร์เนี่ยนะครับเราจะต้องให้ barkeep หรือบาร์เทนเดอร์เนี่ย เห็นเราก่อนนะครับเขาจะเดินมาเองนะครับเราไม่ต้องไปยกมือนะครับหรือถ้าเกิดเราจะส่งสัญญาณเล็กๆน้อยๆก็คืออาจจะเป็นการส่งสายตานะครับเป็นมารยาทที่ไม่ดีนะครับถ้าเกิดเรายกมือยกไม้ไปนู่นนั่นนี่นะครับเขาจะจัดคิวให้เราเองนะครับที่นู่นเรื่องคิวเนี่ย การจัดลำดับที่เขาจะเสิร์ฟเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องซีเรียสมากนะครับการไปแซงคิวการทำท่าทำทางให้มันมากโวยวายเพื่อให้เขาบริการเราก่อนที่เราจะเป็นคิวของเราเนี่ยถือว่าเป็นการเสียมารยาทมากนะครับในการที่เราจะไปเข้าผับที่นั่นคราวนี้เนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนะครับคำศัพท์ที่น่าสนใจนะครับว่าเวลาเรา จะไป อย่างที่หลังจากเขาถามเนาะ เอ่อ what can I get you นะครับ what เอ่อ เราก็อาจจะบอกว่าเราต้องการนู่นนั่นนี่อะไรไปอย่างเงี้ยเนาะเอ่อคราวนี้เนี่ยนะครับ สิ่งแรกนะครับเราที่เราจะต้องสังเกตนะเพราะเราเราก็ต้องไปดูว่าเราต้องการเครื่องดื่มแบบไหนนะครับถ้าเราต้องการ เอ่อ เครื่องดื่มแบบที่มีแอลกอฮอล์นะครับบางทีเราก็อาจจะใช้คำว่า booze เนาะ B O O Z หรือ Z เนี่ยนะครับ E นะครับ booze คือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ก็ non alcoholic ก็อาจจะเป็นพวกโซดาโซดาก็รวมไปถึงเป๊ปซี่โค้กอะไรอย่างเงี้ยครับ Sprite นะครับพวกนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์หรือเราจะสั่งเอ่อ fizzy drink ก็ได้นะครับ fizzy drink ก็คืออะไรเครื่องดื่มที่มันเป็นผลไม้น้ำผลไม้แต่เติมโซดาเข้าไปนะครับมันก็จะซ่าเนาะ ประมาณนั้นนะครับมันก็ทำให้เราสดชื่นได้นะครับเราไม่จำเป็นจะต้องดื่มแอลกอฮอล์เราไม่อยากดื่มนะครับเรามีทางเลือกนะครับเราไม่จำเป็นที่ต้องให้ใครมาชี้นำว่าอันนี้ไม่ดีอันนี้ดีนะการ ดื่มก็เป็นเรื่องของที่เราแสดงถึงความเราเป็นผู้ใหญ่เราประคองสติได้แล้วก็ดื่มไปนะครับอะไรประมาณนี้เนาะสิ่งหนึ่งที่ ผมจำเป็นที่จะมีจุดมุ่งหมายคือว่าอะไรครับ เพราะว่าเราอยากให้คุณเนี่ย ในวัฒนธรรมต่างชาติเนี่ยนะครับ การดื่มเนี่ยเป็นการเข้าสังคมชนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้นะครับ อย่าไปประเมินว่ามันไม่ดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้กลับมาในสิ่งที่เราจะพูดถึงต่อไปนะครับ ก็เอ่อนอกจากเราจะตั้งใจแล้วว่าเราจะดื่มอะไรนะครับเอามีแอลกอฮอล์หรือไม่มีนะครับ เราจะต้องเช็คด้วยนะครับ ตรงหน้าร้านเนี่ยมันจะมีบอร์ดเขียนอยู่ว่า Happy Hour นะครับคำนี้จะเจอบ่อยนะครับ Happy Hour ก็คือชั่วโมงที่ เครื่องดื่มหรือ แอลกอฮอล์หรือ non แอลกอฮอล์เนี่ยเขาจะแถมเขาจะลดเขาจะมีโปรโมชั่นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเวลาหลังเลิกงานนะครับ ยังไม่เป็นช่วงเวลาที่คนจะดื่มหนักๆนะครับ ก็ดื่มแบบผ่อนคลายเข้ามาเครียดอาจจัดสัก pint สอง pint pint ก็คือหน่วยปริมาณก็จะไม่ glass นะก็คือแก้วเนี่ยแต่แก้วในลักษณะของ pint ก็จะมีความใหญ่ประมาณ เอ่อเกือบเกือบลิตรอะไรเงี้ยนะครับครึ่งลิตรครึ่งลิตรประมาณนั้นผมก็จำเทียบสัดส่วนไม่ได้แต่มันก็ใหญ่พอสมควรนะครับถ้าเป็นเครื่องดื่มที่เป็นเบียร์อะไรประมาณนี้เนาะก็ประมาณนั้นนะเออคราวนี้สิ่งที่เราจะมองหาต่อไปนะครับเราก็จะเช็คว่าถ้าคุณชอบเบียร์สดหรือ draft beer เนี่ยหรือเอ่อเครื่องดื่มที่มันเป็นเบียร์สดเนี่ยมันก็จะมี tap ของมันอยู่ tap ก็เหมือนเป็นก๊อกที่เป็นคันโยกนะครับเราก็จะอาจจะถามประโยคว่า what kind of beer do you have on tap หมายความว่าอะไรก็คือเบียร์สดที่มีอยู่ใน tap ของร้านเนี่ยแต่ละร้านก็จะมีจุดขายไม่เหมือนกันนะครับก็ถ้าเราชอบยี่ห้อนี้เราก็อาจจะไปร้านนั้น เราชอบยี่ห้อนี้ tap ของเบียร์สดร้านนี้มันเป็นอย่างนี้เราก็ไปอีกร้านหนึ่งก็ได้นะครับก็แล้วแต่เราเลือกนะครับที่ไหนก็แล้วแต่ถูกใจนะครับแต่ให้รู้ว่า tap ก็คือ tap มันก็เหมือนก๊อกอะนะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นคันโยกนะต่อมานะครับสิ่งที่ เอ่อ เราก็จะต้องถ้าเกิดคุณจะ advance ไปเราอาจจะไม่ได้ต้องการเบียร์เราอาจจะเป็นเครื่องดื่มที่เป็นค็อกเทลอาจจะเป็นเครื่องดื่มที่เป็นสปิริตอาจจะเป็นเครื่องดื่มที่เอ่อเรา mix drinks เนี่ยนะครับเออก็คืออะไร mix drink ก็คืออะไร เอ่อเป็นเครื่องดื่มผสมนะอย่างเช่นง่ายๆเลยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เป็น liquor นะครับ liquor คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีลักษณะสามสิบดีกรีสี่สิบดีกรีขึ้นไปเนี่ยนะครับแรงๆเนี่ยนะครับเป็น hard drink เนี่ยเอามาผสมกับเอ่ออาจจะเป็นโซดาอาจจะเป็นเครื่องดื่มโคคาโคล่าอะไรประมาณนี้นะครับก็จะได้เครื่องดื่มที่เป็น mixed drink ขึ้นมาแล้วนะครับก็เขาก็จะขายในปริมาณที่เหมาะสมนะครับคราวนี้ถ้าเกิดคุณ เอ่อ แบบเริ่มรู้สึกมึนขึ้นมาเนี่ยเราจะใช้คำว่าอะไรนะครับก็ก็ใช้คำว่า tipsy นะครับ tipsy แปลว่าอะไรแปลว่าเริ่มเมากึ่มกึ่มเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าเมามากคืออะไรครับเมื่อกี้พูดไปแล้วก็คือ wasted นะครับหรือ plastered นะครับก็เมาเยอะละครองสติไม่ไหวนะครับ เอ่อ มีอะไรอีกอะที่น่าสนใจอะเออก็ คราวนี้ถ้าเกิดว่า คุณจะเลี้ยงเพื่อนอ่ ก็อาจจะใช้คำว่า my round นะครับ round ที่ R O U N D นะครับรอบเนี่ยนะครับก็คือรอบนี้จะจะเลี้ยงเพื่อนคนละคนละไพ่นะ my round นะครับโชว์ป๋าหน่อยเนาะก็ก็ได้นะก็มันมันเป็นวัฒนธรรมอยู่แล้วอย่างแบบอย่างอาจารย์ผมเนี่ยอาจารย์ที่ปรึกษาผมเนี่ยก็บอกว่าอ่ะ เอ่อ อะไรอะ my round เขาก็พูดเงี้ยเขาก็จะเลี้ยงเรานะครับเออ อ่า หรือเราจะพูด first round is on me รอบอ่ารอบแรกเดี๋ยวฉันเลี้ยงนะ next round is yours อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับก็ได้ นะก็แล้วแต่ว่าเราจะป่าขนาดไหนนะคราวนี้นั่งไปนานๆนะครับเมื่อเวลาเหลืออีกสิบห้านาทีผับจะปิดนะครับเขาเรียกว่า last call นะครับก็ เราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเขาเขาจะไม่ขายแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาจจะซื้อมาตุน หรืออาจจะพอแค่นี้ในเมื่อมันมันเริ่มไม่ไหวแล้วนะมันคุณคุณเริ่มดรังแล้วคุณเริ่มแบบจะไปแล้วนะครับคราวนี้สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากทิ้งไว้นะครับว่าไม่ว่าเราจะไป ฉลองที่ไหนเราจะกินมากน้อยขนาดไหนนะครับควรจะประคองสติให้ดีนะครับควรจะ เอ่อรู้ลิมิตของตัวเองนะครับถามว่า ไม่ดื่มก็ดีนะครับดื่มก็ได้นะครับอย่าลืมว่าโลกนี้มันกว้างใหญ่นะครับเราไม่ใช่พระเจ้าถ้าเราไม่ดื่มเราไปตัดสินว่าคนที่เขาดื่มไม่ดีมันก็ไม่ใช่นะครับหรือเราเป็นคนที่ดื่มเราจะมาโกรธเคืองคนที่เขาไม่ดื่มมันก็ไม่ใช่เพราะมันไม่มีใครเป็นพระเจ้านะครับเราไม่ได้ตัดสินแต่ขอให้ไม่ว่าคุณจะดื่มหรือคุณไม่ดื่มนะครับคุณมีสติคุณมี ความคิดที่เติบโตขึ้นนะครับมองโลกอย่างเป็นธรรมมากขึ้นและกว้างนะครับกว้างขวางนะครับก็ก็เป็นสิ่งที่น่าพึงพอใจนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรื่องราวของการที่เราจะไปผับไปบาร์เนี่ยนะครับก็น่าจะมีเท่านี้นะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์และทำให้มุมมองของการ ดื่มหรือไม่ดื่มเนี่ยนะครับแต่สังคมของการดื่มของคุณเนี่ยได้มอง โลกเพิ่มขึ้นแตกต่างขึ้นนะครับก็หวังว่าเป็นเช่นนั้นนะครับวันนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย